สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ เซเว่น Wonder นะครับ รายการที่จะมาบอก เจ็ด ข้อเด่นและก็ เจ็ด ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio เซเว่น แล้ววันนี้ครับเรามารีวิวสินค้ากันอีกแล้ว และก็คือรุ่น JBL Flip ห้า ไม่รอช้าครับ เราไปพบกันเลยกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของลำโพง JBL Flip ห้า ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์สวยงามเล็กกระทัดรัด JBL Flip ห้า รุ่นนี้นะครับมาในรูปทรงที่เป็นทรงกระบอก เวลาเราจับเนี่ยจะรู้สึกว่าคล้ายๆกับเราจับกระบอกน้ำเลยนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นพลาสติกและก็ผ้าอย่างดีอย่างพรีเมียมเลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ่ม JBL Connect หรือจะเป็นเพิ่มลดเสียง แล้วก็จะเป็นเล่นเพลงถัดไปด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ JBL แล้วก็ด้านหลังมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่มบลูทูธแล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ด้วยแล้วก็ที่ขับเบสด้านข้างพิเศษกว่าใครเลยมีตรา JBL ด้านนี้ก็มีลายเหมือนกันนะซึ่งต้องบอกว่าไอ้ลายเจ้าพวกนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Flip เขาเลยแหละครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเชือกจับหูหิ้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเชือกจับตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถอดออกแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะพกไปไหนมาไหนข้างนอกเนี่ยก็ใส่ไว้ดีกว่านะเพราะว่ามันพกพาสะดวกและน้ำหนักของมันเนี่ยแค่ห้าร้อยสี่สิบกรัมเท่านั้นเองนะในเรื่องการใช้งานนะครับคุณจะใช้แบบแนวนอนหรือจะใช้แบบแนวตั้งก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันสวยงามเล็กกระทัดรัดสำหรับ JBL Flip ห้า รุ่นนี้เลยครับข้อที่ สอง สามารถใช้งานได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง JBL Flip ห้า นะครับสามารถใช้งานได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจาก Flip สี่ เท่าไหร่นะครับแต่ที่มันต่างเนี่ยก็เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นะครับมีการพัฒนาขึ้นมาในเรื่องของสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถชาร์จให้เต็มเนี่ยเร็วกว่า Flip สี่ โดยการใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนี่ก็คือเรื่องที่พัฒนาขึ้นมาจาก Flip สี่ ในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองแหละครับ ข้อที่ สาม มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ถ้าใครที่ดูรีวิวของเราเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยถูกเอามาใช้ในลำโพงหลายๆตัวที่ออกมาใหม่ๆต้องบอกว่า ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยเป็นมาตรฐานกันน้ำที่ดีมากๆที่สุดในตอนนี้เลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหกใส่น้ำกระเด็นใส่หรือว่าคุณเผลอทำตกน้ำนะครับก็ยังสามารถเก็บขึ้นมาใช้งานได้ปกติครับเพราะว่ามันสามารถกันน้ำลึกที่หนึ่งเมตรได้นาน สามสิบ นาทีเลยแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เสียหายง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ สี่ มาพร้อมฟังก์ชัน Party Boost หลายๆคนนะครับที่เป็นแฟน JBL อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าฟังก์ชัน Party Boost เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยฟังก์ชัน Party Boost ครับได้ถูกเพิ่มเข้ามาในรุ่น JBL Flip ห้า รุ่นนี้นะครับซึ่งมาแทนที่ JBL Connect Plus นั่นเองแหละครับผมฟังก์ชันนี้เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อเจ้า JBL ลำโพง JBL เนี่ยนะฮะสองตัวได้พร้อมกันและเล่นเพลงเดียวได้พร้อมกันทั้งสองตัวเหมือนกับการที่เราสามารถได้ยินลำโพงซ้ายลำโพงขวาได้เลยเหมือนใส่หูฟังอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามันรองรับแค่ JBL Pulse สี่ และ JBL Flip ห้า เท่านั้นนะครับ เรื่องการ Connect เชื่อมต่อเหมือนเดิมครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันของ JBL Connect ได้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ ข้อที่ ห้า อัปเกรดเสียงทรงพลังมากยิ่งขึ้น JBL Flip ห้า ตัวนี้นะครับได้มีการอัปเกรดเสียงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจาก Flip สี่ ที่มีกำลังขับอยู่แค่ สิบหก วัตต์ แต่ตัวนี้ครับ Flip ห้า ให้กำลังขับมาอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์กันเลยแหละครับ และขนาดเนี่ยก็ยังเท่าเดิมด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในขณะที่เท่าเดิมเนี่ยแต่มีการพัฒนาในเรื่องของเสียงเนี่ยก็ถือว่าตรงนี้นะครับตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีเสียงบ่นกันเข้ามาเยอะกับรุ่น Flip สี่ นะครับว่าอยากให้พัฒนารุ่น Flip ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้รับการอัปเกรดเรียบร้อย ข้อที่ หก สัญญาณเสถียรมากๆด้วยบลูทูธ สี่จุดสอง อย่างที่รู้กันนะครับ Bluetooth สี่จุดสอง เนี่ยถูกใช้ในลำโพงหลายๆ รุ่นหลายๆ ตัวหลายๆ แบรนด์มากๆ เลยนะครับ ซึ่ง JBL Flip ห้า ตัวนี้ก็ใช้มาตรฐาน Bluetooth สี่จุดสอง เช่นกัน สัญญาณนะครับก็ถือว่าเสถียรมากๆ เราสามารถฟังเพลงนะครับในระยะไกลได้ในระยะหนึ่งเลย และก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายดายอีกด้วยนะครับ ไม่หลุดง่ายๆ อย่างแน่นอนครับ ข้อที่ เจ็ด คุณภาพการฟังเพลงดียิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด JBL Flip ห้า ตัวนี้นะครับได้มีการอัปเกรดขึ้นมาจาก Flip สี่ อย่างเห็นได้ชัดเลยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ดังขึ้น เบสที่หนักแน่นขึ้น รวมถึงคุณภาพเสียงพลังเสียงที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น แต่ต้องบอกว่าตัวเบสที่มีการพัฒนาและหนักมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหนักจนทับเสียงร้องนะครับผม รุ่นนี้ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เด่นๆอยู่ ต้องบอกว่ามันเหมาะกับการฟังเพลงทั่วๆไปเลยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าการอัปเกรดขึ้นมา JBL เนี่ยอยากจะทำให้เจ้า Flip ห้า รุ่นนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานในทุกแนวเพลง เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยครับว่า JBL Flip ห้า ใช้ดีจริงๆครับ และราคาของ JBL Flip ห้า นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะสีทั่วไปเท่านั้นนะครับ ส่วน JBL Flip ห้า รุ่น Eco Edition นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะสี Ocean และสี Forest นะครับ งงใช่ไหมครับว่าทำไมราคามันถึงแตกต่างกัน ก็เพราะว่ารุ่น Eco Edition รุ่นนี้นะครับ ตัววัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเป็นวัสดุที่รีไซเคิลนั่นเองแหละครับผม ราคาก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ เพราะฉะนั้นเลือกได้เลยว่าถูกใจตัวไหน สรุปนะครับ ใครที่กำลังหาลำโพงขนาดพกพานะครับ รวมถึงคุณภาพเสียงก็ยังดีเยี่ยมอีกด้วย และยังมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เล่นมากมาย เพราะฉะนั้นจัดได้เลยครับ JBL Flip ห้า รุ่นนี้ผมว่าตอบโจทย์อย่างมากเลยแหละครับ แล้วพบกับรายการ Seven Wonder ได้ใหม่ในครั้งหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ